มาครับผมสวัสดีตอนนี้เราอยู่กันกับหัวสว่านเกมเมอร์เองครับผมกับ map Skibidi Toilet Tower Defense ชื่อถูกว่าคนดูพี่ชายใหญ่มาแล้วนั่นเองครับผมก็ดูฮะแต่ว่าผมชอบ map นี้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถจะเบียวในการเปลี่ยนร่างได้นะครับผมโคตรเท่คนดูไงล่ะหากดูจากลูกศร tutorial แนะนำทางแล้วก็นะคนดูฮะแน่นอนคนดูเรายังไม่เคยเล่นแบบนี้แบบจริงๆจังเลยคนดูยังไม่ผ่านเลยนั่นเองครับผมง่ายๆเลยคือเป็นการเล่นครั้งแรกของเรานั่นเองครับผมดูจากตัวละครแล้วก็เห็นไหมคนดูตัวโคตรกากนะครับผมคนดูกากจัดขาวอาตู้ที่มีตัวเงินออกแล้วเหรอตัวไหนอ่ะ ใช่ <laughs> ใช่เขาออกแล้วไม่รู้หรอกกูตอบมั่วๆเอาละกันและมันหาจากไหนอ่ะ เมื่อตอบยังไงดีเนี่ยใน Toilet Tower Defense ไปหาได้เลย <laughs> มั่วๆไปคาเมล่างงก็ดูไปก่อนละก็อย่างที่บอกเลยก็คือเราไม่มีประสบการณ์ในการเล่นเลยคุณแล้วก็ตัวละครของเราก็ประมาณนี้ตัวที่ดีสุดน่าจะเป็นWoman นะครับผมที่เราทำการเติมมานั่นเองครับผมก็ดูก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะคนดูเติมแพ็คคู่เล่นใหม่ไว้นานมากๆแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็ดูตอนนั้นเลยแล้วก็ของใหม่มาหูเยอะมากก็ดูเกมนี้ตัวอะไรอ่ะโคตรเท่แล้วใครลงพอดีนะครับก็ดูฮะขอลงด้วยแล้วกันลงด้วยพี่ชายขอลงด้วยเองคนไทยไหมพ่อหนุ่มคนไทยหรือเปล่าถ้าคนไทยแล้วก็ช่วยแบกหน่อยครับ ช่วยแบกหน่อยครับพี่ชายใหญ่ซึ่ง map นี้มันเล่นทั้งหมดกี่ wave เนี่ยคนดูฮะแต่เขาว่าภาพสวยมากๆคนดูสำหรับ map แบบนี้นะคนดูฮะขออนุญาตหาตั้งแล้วกันสลับตัวนี้แล้วกันคนดูฮะเป็น legend ตัวแรกที่เราอุ้ย ตัวอะไรเนี่ยคนดู ใช่ไหมดีไหว Earthquake นะครับผมฮะขออนุญาตตั้งแล้วกันนะครับผมเป็นตัว dancing ใน Toilet Tower Defense ก็มีตัวนี้นะคนดูฮะเป็นแบบใช้การเต้นนั่นเองก็ดูจากการ movement และการเคลื่อนไหวก็เท่มากคนดูส่วนของเขานั้นมีส่วนของตัวที่สามารถใช้ปฏิไหวได้แล้วก็ตัวเงินใช่ไหมก็ดูตัวเงินคล้ายกันเลยสำหรับ2 map นะครับผมเอาเวลาเตรียมเงินเอาแล้วกันนะคุณดูฮะแต่ว่าคุณดูฮะรู้สึกว่ามันต้อง50 wave น่าจะพอๆกันเลยนะครับผมคุณดูสำหรับโหมดเกมนี้นะคุณดูแต่ที่ชอบกว่านั้นเลยก็คือนี่ครับผมคุณดูฮะมีในส่วนของ คูณ2ด้วยคุณดูเนี่ยแหละที่ควรจะมานะครับผมแม่งมาก่อน Toilet Tower Defense อีกนะครับผมเนี่ยแหละควรจะมีนะผมสำหรับเกมที่มัน wave เยอะๆนะฮะอันนี้งาตัวหลุดมาตัวหนึ่งไหวหรือเปล่าเนี่ย ไหวไหม ไม่น่าพังหรอกลดแค่50ชิวๆนะครับผมก็ดูชิวๆนะ ขอตั้งตัวนี้เลยแล้วกันก็คือ TV Woman ที่เราทำการเติมมาเองครับผมก็ดูฮะก็โหดไหมก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะคนดูแต่ดูจากขนาดแล้วก็ไม่น่าจะโหดนะผมจากประสบการณ์นะคนดูฮะ damage ก็คือเวล4แล้ว damage 750คนดูกากกระจอกมากแต่ว่ามันตีทุก 0.5 ก็น่าจะตีไวอยู่นะครับผมชอบ movement ในการตีของเกมนี้จังคนดู ดูดิเอฟเฟกต์คือสวยจัดๆเลยนะครับผมต่อมาคือตัวนี้แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะ อะไรอะ auto โอเคครับพี่ชายใหญ่ผมขอโทษผมจะ auto แล้วกันนะมัน auto ยังไงเนี่ยอุ้ยคนดูตัวอะไรอะ โคตรเท่ลำแสงสีเขียวก็ดูฮะ toxic หรือเปล่า toxic ของเกมนี้หรือไม่นะครับผมยิงลำแสงสีเขียวใส่ศัตรูนะครับผมก็ดูฮะอุ้ยเจ๋งจัด แล้ววงอย่างกว้างก็ดูวงกว้างจริงเจ้าหมอนี่ ใช่ UTC ไหมเขาดู UTC แม่นี้เอาล่ะคนดูว่าชิวๆแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วคนดูลำแสงสีเขียวจัดการหมดนะครับผมถ้าตัวมันดีจะว่าคนดูตัวนี้ มันราคาหายากไหมใครที่รู้เขาไปแล้วกันนะครับผมฮะเดี๋ยวเราไม่ได้ฉายขออนุญาตเพิ่มไปแล้วกันนะครับผมคนดูฮะข้างหน้าแล้วกัน แต่ว่า unit ของเกมนี้เขาก็จะตัวใหญ่มากคนดูดูดิขนาดพวก toilet อะไรพวกนี้ใหญ่เลยนะครับผม เราเจอพวกบอลเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับผมฮะเงาก็ดูนี่มัน hyper หรือเปล่าตัวโคตรใหญ่นะครับผมก็ดูฮะ อัปเกรดไททันUTS นะครับผมก็ดู UTS ธรรมดาขนาดอยู่ธรรมดาไม่ยังโกอะไรอะขายโอเคครับพี่ผมขอโทษครับขายแล้วครับผม ขนาด UTS ไม่ยังเท่นะคุณดูว่า map นี้นะครับผมดูมอนคุณดูตัวอย่างใหญ่ดูดิ <laughs> แล้วตัวใหญ่จัดนะครับผม ใหญ่จัดเลยและตอนนี้เรามาที่ wave 40 กว่าแล้วนั่นเองครับผมก็ดูฮะบอกเลยว่าค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะว่าแต่ละตัวนั้นใหญ่มากๆใหญ่จนขนลุกและอย่างหนึ่งคือมันค่อนจะแบบว่าหลุดแนวต้านมาบ้างแล้วนะครับผมมาพูดเป็นพูดเลยคนดูโอเคตอนนี้เราพยายามช่วยเพื่อนอุ้ย Godly คนดู Godly แม่งศพเป็น godly ว่ะคนดูดูดิเอฟเฟกต์ศพเป็น godly นะครับผมคนดูเท่มากมีการตี2แบบก็คือฟันตีแล้วก็ ใช้ลำแสงในการจู่โจมนะครับผมแล้วดูดูมอนในตัวใหญ่มากเขาดูโถส้วมนะครับผมใหญ่จัดนะครับผมดูดิ แม่ไปท่ากัศยานเลยก็ดูเป็นยานแม่อะไรเงี้ยและตอนนี้เข้าสู่ wave ที่50ก็ดูฮะมีในส่วนของบอสมาเองครับผมก็ดูเป็นบอส Necromancer Toilet นะครับผมก็ดูค่อนข้างจะน่าสนใจ อ่ะมันทำ stun ได้อ่ะโอเค มัน50 wave ไปหรอก็ดูเกมนี้ เงาว่าแต่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับผมมีโกมีเกาะด้วยสลับบอสนะครับผม และลำแสงคือโหดมากคูณ2ก็คือน่าจะกระตุกหรือเปล่าคนดูหากเล่นโทรศัพท์ผมไม่รู้ว่ากระตุกหรือเปล่านะครับผมใครที่รู้ก็คอมเมนต์ละกันสำหรับน้องๆที่เล่นโหมดเกมแบบนี้นะคนดูฮะไม่น่ารอดคนดูดูทรงและมาถึงนี่แล้วเรือ2โอ้โหเลือดมาเท่าไหร่เดี๋ยวคนดูเลือดเยอะมากนะครับผมคนดูแต่ก็ไม่น่าจะรอดแล้วคนดูจะเพนะครับผมเรียบร้อยจะตายนะครับผมเล่นไป18 นาทีคนดู50 wave ก็ถือไวมากหากมีคูณ2นะครับผมคนดูเนี่ยมันควรจะมีเนาะแบบ toilet เนี่ยมันไม่มีเฉยเลยนะครับผมเจเจสมดุลสมดุลคืออะไรอย่าบอกนะมันคือคำศัพท์ของมันแบบนี้หรือเปล่าคนดูสมดุลคืออะไร <laughs> คืออะไรครับน้องเพไม่ใช่เหรอคนดูอาจจะเป็นคำศัพท์ของแบบนี้ก็เป็นได้นะครับผมคนดูฮะก็ค่อนข้างน่าสนใจ ใช่ป่าวคนดู แพ้อย่างสมดุลอะไรเงี้ยน่าจะใช่นะครับผมผมอยากได้ตัวเพิ่มก็ดูอยากได้ godly มาสักตัวนะครับผมลองสุ่มดูแล้วกัน โอเค godly godly มาหรือเปล่า มาแม่ สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม อุ้ย godly <laughs> มาถึงก็เกลือเลย มาถึงก็เกลือจะเลยแต่ยังดีมี daily quest สายฟรีก็ดูได้เงินเพิ่มมานะครับผมก็ดูฮะกูสุ่มต่อ ไม่ยอมแพ้นะครับผมขออนุญาตสุ่มต่อ3ที มาเถอะ มาเถอะ godly ตัวแรกของฉัน <laughs> โอ้โห พัดลม เฮลิคอปเตอร์มา3เลยเหรอ quest ประจำเดือนก็ดูฮะขออนุญาตแล้วกันนะ สุ่มต่อได้ไป10,000นะครับผมเงาว่าสายฟรีก็มีความสุข <laughs> ถ้าคือเล่นแบบนี้นะครับผม ไม่แต่ก็สุ่มไม่ได้มันก็มีความสุขหรอกนะมา ขออนุญาตทำการสุ่มกันต่อแล้วกันนะครับผมมาคุณว่าขออนุญาตสุ่มแบบ10เลยแล้วกันนะมา อุ้ย อุ้ยไหน godly ว่ะ mythic ก็ยังดีโอ้โหคุณดูเกลือร่วนนะเขาดู <laughs> อุ้ย อยู่ตรงกลางระหว่าง godly แต่มึงได้เฮลิคอปเตอร์ดูเอาว่ะคนดูมาครับบอกคนดูฮะมันต้องได้ วันนี้แหละอุ้ย godly โคตรเยอะแต่ผ่านทุกตัวที่เป็น godly แต่ผ่านทุกตัว มือผ่าน godly ผ่าน mythic แต่ยังโชคดีที่ได้ mythic มาตัวหนึ่งนะครับผมฮะก็ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่าแต่ว่ามันขึ้นว่าได้ mythic ด้วยนะครับผมนายพอจะมีตัวเหลือบ้างเปล่าขอตัวหน่อยครับพี่ชาย พอจะมีตัวเหลือไหม ยูจิมีแต่ตัวขยะก็จะพอๆกับเราก็ดูฮะหน้าตัวเดียวกับเราแหละก็ดูก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะเขาดูฮะก็ ผมว่าตอนแรกกะจะซื้อ exclusive ก็ดูฮะไม่รู้ว่าซื้อตัวไหนดีก็คอมเมนต์ไอ้ตัวปริศนาหรือเปล่าก็ดูไม่ได้บอกว่าเป็นตัวไหนนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ game pass แบบนี้เยอะมากๆก็ดูฮะเยอะจัดนะครับผมไม่รู้จะเริ่มจากไหนก่อนดีแต่คิดว่าน่าจะเริ่มจากคูณ2ก่อนน่าจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าคูณ2ก็สำคัญในการลงดันนั่นเองฮะก็ map นี้ด่านเยอะนะคนดูให้อย่างหนึ่งเขาจะสวยด้วยผมชอบตัวนี้แหละคนดูตัวแบบเหมือนใส่ใจทำอ่ะง่ายๆอ่ะและก็ ขยันอัปเดตด้วยนะครับผมคนดูฮะที่แปลงร่างได้เหมือนว่าต้องผ่าน quest หรือว่าอะไรพวกนี้ก่อนหรือไม่ก็แบบว่า ครอบครองตัวละครตัวนั้นเราจะได้ในส่วนของการแปลงร่างเป็นตัวนั้นได้นะครับผมฮะก็ โอ้โหยังต้องหาตัวเพิ่มเพื่อทำการเบียวเพิ่มนะครับผมอุ้ย หมด1ดาวอ่ะลองดูแล้วกันนะคนดูลงคนเดียวไหวหรือยังตอนนี้ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับผมอ๋อเมื่อกี้เหมือนเขาว่าจะลง insane นะครับผมคนดูถึงว่าไม่ยากนะครับผมมาถึงก็ลงตายากเลยเพราะงั้นแล้วเอา normal ก็แล้วกันนะคนดูก็ว่าอยู่ทำไมมันยากจังคนดูบอสแม่งเลือดอย่างเยอะนะครับผมโอเคแล้วกูลืมลงตัวละ เอาเป็นนี่แล้วกันที่เราเพิ่งสุ่มมาได้นะครับเอาตังค์ไปได้อ้าว เงาตังค์ไม่ได้อย่าบอกนะคนดูตัวเอเหรออุ้ยใช่เลยคนดูว่าตัวแอจริงด้วย แม่งตัวแอนะผมเป็นแบบบาซูก้านั่นเองครับผมคนดูแล้วก็ ตั้งช้าไปแล้วคนดูตอนนี้แม่นี้มีตัวเอด้วยโอเคจะได้จดจำไว้นะครับผมฮะถือว่า ดีอยู่นะครับผมนี่ขนาด normal นะคนดูฮะมันเริ่มไหล เริ่มพุ่งไหลเข้าฟอร์มมาแล้วก็ดู เฮ้ยอะไรอ่ะเริ่มก็ยากงั้นเหรอเป้าหมายของเราตอนนี้คือรวบรวมเงินให้ได้600แล้วก็ ทำการเรียก UTC นั่นเองนะครับผมดูที่เราเพิ่งสุ่มได้มานะแต่ว่าตอนนี้ป้อมเราจะแตกแล้วก็ดู เพิ่งจะ5 wave แม่งจะหมดแล้วก็ดูป้อมเราเฮ้ยใจเย็นก่อนไม่มีตัวเงินระบาดนี่แหละคนดูโอเคมาแล้วขออนุญาตตั้งแล้วกันนะครับผม โอเค ดีขึ้นมาหน่อยหรือเปล่าเหมือนจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมคนดูฮะ เผาไว้จะผ่านวิกฤตไปได้นะโอเคสวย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 ได้อยู่ได้อยู่ ตัวพี่เกมได้อยู่โอเคพอมี UTS ปุ๊บง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับผมว่าการลงการอะไรพวกนี้พอจะได้ขึ้นมาบ้างเลยนะครับผมแต่ว่าคนดูฮะตรงเนี้ยผมว่าคุ้มถ้าเกิดตั้งตรงนี้เพราะว่ามันจะเวียน2รอบใช่ไหมคนดูแปลว่ามันต้องเจอกับเวียน2รอบเลยนะครับผมแล้วมันไวมากตอนนี้มันไวมาก โอเครอเงินนิดหน่อยเรียบร้อยเงินมาแล้วขออนุญาตอัพเพิ่มแล้วกันเป็น เวล4นะครับผมคนดูฮะซึ่งถ้าเกิดรับ UTS นะครับผมต้องใช้ในส่วนของ เงินถึง 1,000 เลยแล้วเราไม่มีตัวทำเงินก็อาจจะยากขึ้นมานิดนึงนะครับผมคนดู ตอนนี้มันก็เริ่มแบบว่ามาเรื่อยๆเริ่มไวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผมโอเค ผมว่าจะไหวนะเวียน2รอบตรงนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับผม 1,000 แล้ว ขออนุญาตอัพแล้วกันนะคนดูโอ้โหโถส้วมดำอืดจัดคนดูอืดเกินบอมกูเป้าจะพังแล้วนะ โอเคตอนนี้เราผ่านมาประมาณ16 wave นะครับผมคนดูฮะซึ่งก็อย่างที่เห็นก็คือทุลักทุเลมากนะครับผมฮะค่อนข้างทุลักทุเลนะครับผมแต่ก็พยายามจะหารายในการตั้งให้มันคุ้มค่าในการเดินของมันอยู่นะคนดูโอ้ยไฮเซนเบิร์กอย่าและป้อมใหญ่มาส่งแบบนี้อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะไม่น่ารอดแล้วคนดูฮะตอนนี้มันวิ่งมาถึงนี่แล้วคนดูวิ่งมาถึงนี่แล้วไม่น่ารอดโอเคครับผมคนดูฮะ22นะครับผมฮะจาก30เกือบผ่านแล้วเทียวคนดูเกือบผ่านอยู่แล้วแต่ก็ถ้าเกิดเราสู้ไม่ได้แล้วก็นะคนดูฮะเราก็ต้อง เติม ต้องเติมนะครับผมคนดูซึ่งตัวไหนเดียวคนดูแต่ผมว่าเราไปตัวใหม่ไหมตัวใหม่เท่ากับของดีนะคนดูฮะตัวใหม่เท่ากับตัวโหดนะครับผมโอเคซื้อสำเร็จนะครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่นะคนดูแต่ว่าหูยกูใช้เงินเรียก 2,000 แล้วกูจะเอาเงินจากไหนมาเรียก 2,000 เนี่ยคนดู ability ต่างๆมากมายนะครับผมแต่ว่าเงินเรียก 2,000 ต้องหาตัวเงินเพิ่มก่อนและตอนนี้เราอยู่กันที่เทรดพาซ่าคนดูฮะซึ่งผมมันจะหาตัวทำเงินก่อนนะคนดูฮะแล้วมันราคาไม่ได้บอกด้วย โอ้โหราคาไม่บอกแบบนี้ก็น่าจะเหมือนกันแบบว่าตั้งร้านไว้ offer เสนอกันมากกว่านะครับผมฮะอ่ะประมาณนั้นเลยอุ้ยตัวกอลลี่โคตรเท่อุ้ยแปลงร่างปุ๊บกลายเป็นตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยกลายเป็นตัวใหญ่ได้เหรอมันก็โอเคอยู่นะคนดูฮะถ้าเกิดเราแบบว่าได้ตัวแปลงร่างมานะครับผมตัวทำเงินคนดูฮะเจอแล้วขออนุญาตเสนอละกันนะครับผม งาวไปเอาตัวละครส้มไปให้หมดเลยแรกทำเงินนะเขาดูน่าจะคุ้มอยู่มั้งใช่ไหมอ่ะเพราะว่าตัวทำเงินมันตัวเดียวนะครับผมเป็นแค่ legendary ด้วยนะครับผม เงาไปสนนะเปล่า สนไหมถ้าเกิดสนแล้วก็ trade กันได้เลยโอ้โหไม่เอาคนดูปฏิเสธมันปฏิเสธเรารอบนี้ลองให้ mythic ไปแล้วกันนะครับผมไว้ mythic เลยมายังไงไม่เอาอีกโอเคคนดูร้านอื่นขออนุญาตไปร้านอื่นแล้วกันงามาลองดูร้านนี้แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะ ร้านนี้นะครับผมโอเค ให้ mythic ไป แล้วก็แถมตัวไปเพิ่มแล้วกันอยากได้จริงนะคุณดูตัวทำเงินอะถ้ามีแล้วก็อาจจะมีโอกาสเรียกตัวที่เราเพิ่งซื้อมาทำไม่รู้ตัวเงินไม่มีนะครับผมโอเคอะลองดูโอ้ไม่เอาไม่เอาเยอะ เงาโอเคไม่เอาก็ไม่เอาไม่มีใครช่วยเหลือผู้เล่นมาเลยเนี่ยกลับล็อบบี้ก็ได้ว่าคนดูกลับไปขอทานที่ล็อบบี้ก็ได้วะเข้าใจแล้วคนดูไอ้หมอนะตอนที่ต้นคลิปก็หาตัวทำเงินเหมือนกับเรานะครับผมตัวทำเงินที่มันออกจากตู้ไปนะครับผมน่าจะใช่ใช่ไหม โอ้โหถึงว่าก็ดูไม่น่าไปแกล้งมาเลยตอนนี้ตกสถานการณ์เดียวกันกับเจ้าหมอนั่นเลยนะครับผมตัวจริงไหมครับฮะน้องชายเลิฟรู้สึกดีใจได้เจอเองในวันนี้น้องชายมีตัวฟาร์มเงินให้พี่ไหมครับน้องชายมีหรือเปล่าอย่างน้อยเองจะบอกเองก็มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยมีตัวเดียวหรือเปล่าเงาอีกแบบได้ไหมครับเอาแบบไหนก็ได้มาครับน้องแบบไหนก็ได้มาเลยครับน้องตัวอะไรอ่ะน้องชายตุรกีหนุ่มตุรกีเหรอคือตัวอะไรอ่ะไม่รู้เอาของฟรีเอาก่อนละกันตัวตังเหมือนกันครับอ๋อโอเคสวยเลยอย่างน้อยก็มีตัวเงินเพิ่มมาแต่เป็นตัวแปลกๆเขาดูตัวเนี้ยขอตัวได้ไหมครับสภาพพี่เหมือนคนมีเหรอครับน้องชายสภาพพี่เหมือนคนมีเหรอถ้าเองแบกพี่ผ่านแล้วก็เอาไปเลยตัวใหม่พี่ให้ฟรีไปเลยครับน้องชายอสนนะเปล่าเจ๊งเดจริงสิครับน้องชายพี่ไม่เคยโกหกอยู่แล้วไปกันน้องแล้วน้องชายโหวต insane เองจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยน้องจริงๆเอาแค่ hard หรือว่า normal ก็พอแล้วนะครับผมคนดูน้องชายเรื่อง insane เอาจริงดิลองดูฮะโอเคแต่คิดว่าไม่น่าจะผ่านนะครับผมก็ดูฮะน่าจะไม่รอดแต่ต้องใช้เป็นตัวไฟ อุ้ยโหดอยู่นะก็ดูอุ้ยต้นเกมได้อยู่นะ ใช่ไหมคนดูมาติดไฟด้วยนะครับผมถือว่าเจ๋งแจ๋วงานเรามาลองตั้งตัวใหม่แล้วกันนะคนดูก็คือตุรกีแมนนั่นเองครับผมก็ดูกับท่าเต้นสุด ตัวทำเงินจริงหรือเปล่าเนี่ยครับน้องชายใช่ไหมเนี่ยน้องลองดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะน้องชายเผาลาบเลยคนดูตัวนี้เผาลาบไปหน้ากองนะครับผมแล้วประเด็นตั้งได้แค่ตัวเดียวด้วยจะทำเงินพอไหมเนี่ยได้แค่ตัวเดียวโอเคตัวเดียวก็ตัวเดียวครับน้องชาย ตัวเดียวก็ตัวเดียวนะ44เหรียญเขาดูกูรวยตายเลยนะรวยเย่เลยใครเนี่ยฮะครับน้องพี่เองครับน้อง พี่เองลงกันสองคนเองหลุดเลยน้องชายพี่ชายเองครับน้องพอเราแปลงร่างปุ๊บคนดูฮะน้องชายจำไม่ได้นะครับผมแปลงร่างปุ๊บจำไม่ได้ ขอโทษเด้อน้องชายเราลงกันแค่สองคนเองนะมันจะกลายเป็นคนอื่นไปได้ยังไงครับน้องชายเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงสภาพไม่น่าจะรอดแล้วครับน้องชายไม่น่าจะรอดนะอุ้ยรอดอยู่รอดได้ไงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัวใหม่กันเลยก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะคือตัวละครตัวนี้นะเอาไปเลยคนดูเรียบร้อยหาที่ตั้งเลยแบบคุ้มๆตรงนี้แม่คนดูเราไม่ได้อ่าน ability มาเลยว่ามันทำอะไรได้นะครับผมคนดูฮะก็แค่รู้ว่ามันเทพก็พอคนดู ผมขอโทษเด้อมันบ่ไหวไม่เป็นไรครับน้องชายชิวๆเราเล่นกันชิวๆก็พอครับน้องชายเองไม่ควรจะเล่น insane แต่เล่นแล้วครับน้องจริงๆอ่ะเหมือนว่าตัวนี้มันสามารถตีติดไฟได้ด้วยนะครับผมคนดูฮะซึ่งพอเวล3ใช้เงิน 5,000 น่าจะพอแล้วคนดูฮะตัวทำเงินของเราค่อนข้างจะก่ำนะครับผมแต่ว่าติดไฟก็โอเค ติดฐานะ burn ด้วยนะครับผมก็ถือว่า burn เลือดได้เรื่อยๆนะอันนี้ก็น่าจะจำเป็นถ้าเกิดในการลงแบบรอบต่อไปนะคนดูขอให้เจอพี่อีกได้เลยครับน้องชายจบตานี้พี่จะให้ตัวเองกันแล้วกันนะครับน้องตัวใหม่ให้เลยแล้วกันนะลืมบอกไปเลยว่าตัวนี้มันสามารถจะทอยเต่าได้ด้วยนะครับผมคนดูก็ ดูนะครับผมคนดูฮะเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดทอยเต่าโอกาสจะได้ในส่วนของนี่ด้วยคนดูฮะก็คือ ไม่รู้ได้อะไรบ้างแต่ว่าที่รู้ก็คือมันทำให้เลือดป้อมเพิ่มมาด้วยนะครับผมคนดูฮะก็ถือว่าโอเคนะ โอเคหรือเปล่าแต่ผมอยากได้ตัวทำเงินแบบทำเงินจริงๆนะคนดูแต่ว่าตอนนี้นั้นคนดูฮะไม่น่ารอดแล้วคนดูเรียบร้อยคนดูเพ เล่นมาแล้ว3ตาไม่ชนะสักตา <laughs> ไม่สักตาเลยหวังว่าน้องชายจะอยู่นะว่าจะเจอห้องเดียวกันนะครับน้องชาย น้องชายไม่อยู่อ้าวอดให้ตัวเลยงาคนดูฮะชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะใช่เลยคนดูคนนี้จำได้อ่ะใช่นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก๊อปปี้ไปให้ใน map Toilet Tower Defense กันละกันเนาะคนดูฮะเอาเป็นว่าตัวใหม่ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับคนดูฮะที่จะให้น้องชายไปก็น้องชายเองอย่ามาลืมมาดูด้วยแหละน้องว่าเองได้ตัวละครตัวใหม่เดี๋ยวจะลืมนะครับผม map นู้นให้ตัวไม่เป็นแต่ว่า map นี้นะเราให้ตัวได้ก็เอา <laughs> ให้ map นี้แทนละกันนะครับน้องเป็นไงบ้างครับสำหรับ map Skibidi Toilet Tower Defense นะครับผมก็ดูฮะก็แนะนำกันมาได้นะคุณว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบาย